สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์แล้วก็นิสิตทุกคนนะครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ผมเชื่อมั่นว่านิสิตหลายคนคงเคยประสบปัญหาในเรื่องของการมาเรียนไม่ทันเวลาในช่วงเช้านะครับ วันนี้กลุ่มอยู่ผู้เดียวให้ชินหรือกลุ่มทูนายของเรานะครับ จึงได้มีการหยิบยกประเด็นนี้นะครับ มานำเสนอผ่านโครงการชีวิตดีงามนะครับ เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการมาเรียนไม่ทันเวลาในช่วงเช้านะครับ รายละเอียดข้อมูลแนวทางการปฏิบัติ และสมาชิกกลุ่มจะมีใครบ้าง เชิญรับชมเลยครับ
หลักการและเหตุผลนะคะ ในปัจจุบันมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมีการจัดการเรียนการสอนทั้งในช่วงเช้าและช่วงบ่าย ทั้งนี้นะคะ พบว่าสมาชิกในกลุ่มของพวกเราประสบปัญหากับการเข้าเรียนไม่ทันในช่วงเวลาเช้า คือเข้าเรียนช้ากว่าเวลาที่กำหนดในคาบเช้าของทุกๆวัน โดยมีสาเหตุที่เป็นปัจจัยหลักในการส่งผลต่อการเข้าเรียนไม่ทันเวลา แบ่งเป็น ห้า สาเหตุดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะก็คือด้านการจัดการเวลา สอง ด้านความชะล่าใจ สาม ความรอบคอบ สี่ แรงจูงใจ และ ห้า ด้านสุขภาพค่ะ ซึ่งปัญหาดังกล่าวนะคะ ก่อให้เกิดผลกระทบต่อตัวนิสิต บุคคลรอบข้าง และสิ่งแวดล้อม สมาชิกในกลุ่มนะคะ จึงได้ออกแบบแนวทางการแก้ไขปัญหา เพื่อให้สอดคล้องกับทั้ง ห้า สาเหตุหลักนะคะ มีการรวบรวมข้อมูลและเรียบเรียงข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องจากแหล่งข้อมูลทางวิชาการ และข้อมูลที่เกิดจากการปฏิบัติของสมาชิกในกลุ่ม จึงได้เกิดเป็นโครงการชีวิตดีงาม เพื่อแก้ไขปัญหาการเข้าเรียนไม่ทันเวลาในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ ต่อไปเป็นวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อออกแบบการแก้ไขปัญหาการเข้าเรียนไม่ทันเวลาในมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ
ครับผม ต่อไปคือขั้นตอนการดำเนินโครงการตามหลักการคิดเชิงออกแบบ มี ห้า ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การเข้าใจอย่างลึกซึ้ง โดยในขั้นตอนนี้ให้สมาชิกภายในกลุ่มเสนอปัญหาของตนที่พบเจอจากการมาเรียนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒว่าตนนั้นพบเจอกับปัญหาเรื่องใดบ้าง เช่น การเงินไม่พอใช้ การการไม่เข้าใจเนื้อหาบทเรียน การปรับตัวเข้ากับสังคมเพื่อนใหม่ไม่ได้ ส่งงานไม่ทันเวลา มาเรียนไม่ทันเวลา ดังนั้นสมาชิกทุกคนภายในกลุ่มได้ปรึกษาหารือและตกลงร่วมกันเลือกปัญหาที่เหมาะสมที่สามารถนำมาทำโครงการชีวิตดีงาม นั่นก็คือปัญหาการมาเรียนไม่ทันเวลาครับ
นิยามและตีกรอบปัญหา Define ขั้นตอนนี้สมาชิกภายในกลุ่มได้ทำการเลือกปัญหามาหนึ่งปัญหา จากขั้นตอนการเข้าใจอย่างลึกซึ้ง Empathize คือปัญหาการมาเรียนไม่ทันเวลา ระบุถึงลักษณะของปัญหา รวมถึงสาเหตุของปัญหาที่มาจากตัวนิสิตเอง คนรอบข้าง และสภาพแวดล้อม โดยเจาะจงไปที่ปัญหาที่มาจากตัวนิสิตเอง แบ่งเป็น ห้า สาเหตุ ได้แก่ หนึ่ง การจัดการเวลา สอง ความรอบคอบ สาม ความชะล่าใจ สี่ แรงจูงใจ และ ห้า สุขภาพค่ะ ดังนั้นสมาชิกภายในกลุ่มได้เขียนถึงผลกระทบของปัญหาที่นิสิตได้พบเจอค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตารางแสดงให้เห็นถึงปัญหาการจัดการเวลาไม่ดี สาเหตุเกิดจากนอนดึกเพราะทำการบ้าน ดูซีรีส์ อ่านหนังสือจนถึงเวลาประมาณตีสอง ผลกระทบที่เกิดขึ้น เกิดจากทำให้ตื่นสายไปเรียนไม่ทันเวลาค่ะ
ขั้นที่ สาม การระดมความคิดหรือขั้น Ideate หลังจากที่เราได้แบ่งให้สมาชิกแต่ละคนคิดหาวิธีแก้ไขปัญหา จากสาเหตุทั้ง ห้า สาเหตุมาคนละหนึ่งวิธี และนำวิธีการแก้ไขปัญหาของสมาชิกแต่ละคนมารวบรวมเพื่อวิเคราะห์ร่วมกัน เลือกวิธีการแก้ไขปัญหาที่เข้ากับกิจวัตรประจำวันที่สมาชิกแต่ละคนสามารถปฏิบัติตามได้ เช่น หนึ่ง การจัดการเวลา คือรีดเสื้อผ้าที่ต้องใส่ไปมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเตรียมไว้ล่วงหน้า เพื่อที่จะไม่เสียเวลาในตอนเช้า สอง ความรอบคอบ คือ ตรวจสอบของก่อนออกจากห้องทุกครั้ง เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา สาม ความชะล่าใจ คือหักห้ามใจในการนำโทรศัพท์เข้าห้องน้ำ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ เช่น โทรศัพท์ตก สี่ แรงจูงใจ คือ ให้กำลังใจตนเองในแต่ละวัน ช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในวันต่อๆไป ห้า สุขภาพ คือ การฟังพอดแคสต์ เพื่อเป็นการจรรโลงใจ ได้ข้อคิดใหม่ๆ ที่อยากจะพัฒนาตนเอง มีความคิดที่ดีขึ้น มองโลกในแง่บวก และสามารถลดความเครียดได้ค่ะ
สี่ การสร้างต้นแบบหรือขั้น prototype เมื่อสมาชิกภายในกลุ่มได้เลือกสาเหตุและวิธีการแก้ไขปัญหา ให้สมาชิกภายในกลุ่มแต่ละคนนำข้อมูลมาสร้างตารางแผนปฏิบัติงานของตนเอง ที่สามารถปฏิบัติได้จริงตามตารางค่ะ โดยต่อไปจะเป็นตัวอย่างการสร้างตารางต้นแบบของนางสาวจารุพัฒน์ภูทาวงศ์และนางสาวชนิการหงศรีภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ด้านสุขภาพจะหากิจกรรมผ่อนคลายทำเช่น ฟังเพลง ดู YouTube เล่นดนตรีค่ะ ด้านการชะล่าใจจะจัดเตรียมเสื้อผ้าที่จะใส่ให้เรียบร้อย ด้านการจัดการเวลา โดยจะเข้านอนให้เร็วขึ้น ด้านแรงจูงใจจะทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนภายในกลุ่ม และด้านความรอบคอบจะจัดเตรียมสิ่งของสำคัญที่ต้องใช้ใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยค่ะ และตัวอย่างการสร้างต้นแบบของนางสาวณัฐธิดาวรรณราชู และนายธิวัฒน์ไทยประโคนนะคะ ในด้านสุขภาพจะปรับเวลาในการเข้านอนให้เร็วขึ้นจากเดิมหนึ่งชั่วโมง ด้านการชะล่าใจจะจัดเตรียมเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์ที่ต้องใช้ไปเรียนไว้ล่วงหน้า ด้านการจัดการเวลาจะแบ่งเวลาที่ใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ ให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนดก่อนที่จะเข้านอนค่ะ ด้านแรงจูงใจจะให้กำลังใจตนเองทำความเข้าใจและเปิดใจต่อสิ่งต่างๆ ที่พบเจอให้มากขึ้น และด้านความรอบคอบนะคะ จะจัดเตรียมของที่สำคัญและจำเป็นในการไปมหาวิทยาลัย เช่น กระเป๋าสตางค์ บัตร เอ็ม อาร์ ที เพื่อป้องกันการลืมค่ะ
แผนปฏิบัติงานภายในหนึ่งสัปดาห์ของนายปริญญาโพวิทูล นายพงศกรทองตาม นางสาวศรีรุ่งวงจันทร์วัฒนา นางสาวสุชานันท์จงท่องกลาง นางสาวสุภพรจริตควร และนายอินันท์ต้นเสมอไทยนะครับ โดยภาพรวมด้านสุขภาพจะมีการทำกิจกรรมผ่อนคลายความเครียด เช่น เล่น TikTok เล่น Instagram ฟังเพลงที่ชอบ เล่นเกมเพื่อฝึกสมาธิและผ่อนคลายความเครียด หาหนังสือที่เป็นแรงบันดาลใจมาอ่าน หรือฟังพอดแคสต์บน YouTube เพื่อให้ข้อคิดแก่ตัวเองครับ ด้านการชะล่าใจจะมีการเผื่อเวลาในการเดินทาง การไปก่อนเวลาเรียน เผื่อเวลาในการต่อแถวขึ้นลิฟต์ เนื่องจากมีผู้ใช้เป็นจำนวนมากครับ จัดเตรียมเครื่องแต่งกายไว้ล่วงหน้า การจัดการเวลาจะมีการรีดเสื้อผ้าในตอนคืน เพื่อจะไม่ให้เสียเวลารีดในตอนเช้า แบ่งเวลาทำกิจกรรมไม่เกินเที่ยงคืน เพื่อเพิ่มเวลาพักผ่อนที่เพียงพอครับ การสร้างแรงจูงใจจะมีการให้กำลังใจแก่ตัวเองในทุกๆวัน หมั่นทบทวนตัวเองอยู่บ่อยครั้ง หาแรงบันดาลใจในการไปเรียน ความรอบคอบนะครับ จะมีสติในการดูตารางเรียน เพื่อป้องกันการไปผิดอาคาร มีการตั้งนาฬิกาปลุกไว้ล่วงหน้า เตรียมของที่จำเป็นต่างๆ เช่น บัตร เอ็ม อาร์ ที iPad เพื่อป้องกันการลืมครับ หรือเปิดม่านในตอนคืน เพื่อรับแสงตอนเช้า สามารถกระตุ้นการตื่นได้ครับ
ห้า ขั้นทดสอบหรือขั้น Testing คือการนำเอาตารางแผนปฏิบัติที่ออกแบบมาปฏิบัติและเก็บรวบรวมหลักฐานการทำกิจกรรมให้ได้อย่างน้อย สิบห้า ครั้ง และสรุปผลการทำกิจกรรมหลังจากที่ปฏิบัติแล้วได้ผลอย่างไร ปฏิบัติครบตามที่กำหนดหรือไม่ หากปฏิบัติไม่ครบตามที่กำหนดให้ระบุพร้อมเหตุผลประกอบ ตัวอย่างด้านการจัดการเวลา การวางแผนต่อแถวขึ้นลิฟต์ของนางสาวสุชานันท์จงท่องกลาง และนางสาวจารุพัฒน์ภูทวงศ์ครับ
ต่อมานะครับเป็นตัวอย่างในเรื่องของความรอบคอบนะครับ ตัวอย่างของนายปริญญาโพวิทูลและนายพงศกรทองตามนะครับ ที่จะมีการตั้งนาฬิกาปลุกไว้ล่วงหน้านะครับ ก่อนที่จะตื่นนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้ตนเองลืม แล้วก็จะสามารถตื่นได้ทันในเช้าวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ ตัวอย่างด้านความชะล่าใจนะครับ ยกตัวอย่างของนางสาวณัฐธิดาวรรณราชูนะครับ แล้วก็นางสาวสุวพรจริตควรนะครับ ที่มีการเตรียมเครื่องแต่งกายอุปกรณ์ที่จะใช้เรียนในวันพรุ่งนี้ไว้ล่วงหน้านะครับ เพื่อที่จะทำให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ หรือเช้าในวันพรุ่งนี้มีอุปกรณ์เครื่องแต่งกายที่จะสามารถไปเรียนได้ทันนั่นเองครับ
ในด้านของแรงจูงใจนะคะ ขอยกตัวอย่างของนายธีวัฒน์ไทยประโคนและนายอิทธินันท์ต้นเสมอไทย โดยการเขียนโน้ตให้กำลังใจตัวเองในแต่ละวัน เพื่อให้เรามีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตในวันต่อๆไปค่ะ ในด้านสุขภาพนะคะ ขอยกตัวอย่างของนางสาวชนิการทองศรีและนางสาวสิริรุ่งวงจันทร์วัฒนา โดยการฟังเพลง เพราะเพลงจะสามารถทำให้จิตใจเรารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ
ปัญหาอุปสรรคและวิธีการแก้ไขในการทำโครงการ เนื่องจากในการทำโครงการมีวันหยุดราชการ และไม่มีการจัดการเรียนการสอน จึงทำให้ไม่สามารถปฏิบัติตามแผนงานที่วางไว้ได้ จึงมีการแก้ไขปัญหาคือ สมาชิกทุกคนมีการปรับแก้บางกิจกรรมเพื่อให้สามารถดำเนินการต่อไปได้ค่ะ และในช่วงแรกสมาชิกหลายคนยังไม่สามารถปรับตัวตามแผนการปฏิบัติงานได้ อาจมีการละเลยหน้าที่หรือขาดความรับผิดชอบ เช่น ลืมปฏิบัติงาน โดยมีวิธีการแก้ไขปัญหาคือ มีการหมั่นทบทวนแผนปฏิบัติงานและมีความรับผิดชอบมากขึ้นค่ะ เมื่อปฏิบัติครบหนึ่งสัปดาห์พบว่าสมาชิกทุกคนสามารถปรับตัวและปฏิบัติงานตามแผนงานได้ ทำให้เกิดผลที่มีประสิทธิภาพคือ มาเรียนได้ตามเวลาค่ะ เราได้มีการกำหนดระยะเวลาของการดำเนินโครงการทั้ง ห้า ขั้นตอน ดังข้อมูลที่แสดงผล โดยเริ่มต้นจากวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และกลุ่มของพวกเราได้มีการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูล ยกตัวอย่างเช่น ภาวะการนอนหลับ สมองล้าอย่ารอให้เสื่อม เพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือในการประกอบโครงการค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอการติดตามโครงการชีวิตดีงาม ของกลุ่มอยู่ผู้เดียวให้ชิน เรื่องการแก้ไขปัญหาการมาโรงเรียนไม่ทันเวลา ในวันนี้กลุ่มของดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ